คืออะไรครับ
อ่าเมนูเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีวันนี้นี่เลย มะระหวานผัด หมูสับไข่นี่ในบ้านนี้ต้องใส่ไข่ด้วยเนาะเด็กๆเขาชอบ เป็นอะไรที่ได้คุณค่าทางอาหารนี่มะระหวานหน้าตาเป็นลูกอย่างนี้ นี่มะระหวานเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เอายอดมันมาผัดกินก็อร่อยเนี่ยแล้วก็เอามาซอยก่อน
ล้างล้างล้าง
ล้าง ล้างเอาไปล้างก่อนเนาะ อ่าเนาะมะระหวาน นี่ยายต้องผ่าครึ่ง
ล้างเครื่องเอาเม็ดในมันออก
นี่ผ่า เอาเม็ดข้างในออกก่อนเนาะมันจะออกขมๆเมื่อไปโดนไปกินเสร็จเม็ดมันก็จะออกขมนิดๆเด็กก็จะไม่ค่อยชอบ อืม มะระหวานมะระหวาน ใครเสียวๆมือก็เนี่ย ผ่าบนเขียงก็ได้ <laughs> อ่านี่ก็เอาเมล็ด เอาเมล็ดเล็กๆข้างในเขาออกก่อนเนาะ นี่สามลูกนี่ก็โอ้โห
ได้เยอะแยะอ่ะ
ได้เยอะเลยเนาะ เด็กก็ทาน บางทีเด็กๆเขาเห็นเขียวๆอย่างนี้เขาจะคิดว่ามันคือความคิดเด็กอะเนาะมโนก็จะคือขม <laughs> แต่มะระหวานนี่หวานอ่าเพราะยิ่งผัดยิ่งผัดใส่ไข่ยิ่งหวาน
กินแล้ว
เนาะ
ซอยอ่อนๆ
ซอยอ่อนๆบางๆเนาะ เวลาผัดมันจะได้นิ่มเวลาเด็กเขากินเขาก็ อร่อยนะไม่ต้องเคี้ยวไม่ยากเคี้ยวยากถ้าอะไรที่มันแข็งๆเคี้ยวยากๆในเด็กๆเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะ นี่เมนูเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี มีประโยชน์เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ซอยอ่อนๆแบบนี้จนหมดเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นตอนการ ผัดกัน อ่า นี่กระเทียม เราก็ สับทุบสับไว้ละกระเทียมเนาะแล้วก็เรามาก็ตีไข่ ตีไข่อ่าแล้วก็ตั้งกระทะอ่า <coughs> เติมน้ำมันลงไป นี่กับน้ำมันหลากหลาย แล้วก็อ่านี่
ใส่ไข่ลงไป
อืม น้ำมันร้อนแล้วเราก็ ใส่กระเทียมลงไปนะ ก็ลงหมูอืม ลงไป อ่าก็ขึ้นใต้หน่อยแล้วก็เอาไข่ ที่เราตีไว้เนี่ยอ่าลงใส่ไปเลย อืม อืม แล้วก็กวน กวนไปอืมไข่ก็จะเป็นก้อน อืม ใส่ซอสใส่น้ำมันเอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสนิดหน่อยเนาะ ซอสไม่ต้องเยอะ อืม อ่าแล้วก็มะระลงเลยนะคะ อ่ามะระหวานใส่ลงไป ส่วนใหญ่ผัดเนี่ยไม่ไปบอกยายไม่ต้องใส่หมูเยอะเนาะเพราะว่าเด็กๆบ้านนี้เขากินผัก เขากินผักแล้วก็เหลือแต่หมู หมูเขาก็กินนิดๆหน่อยเพราะว่า มันต้องเคี้ยว ไปเจอหมูเหนียวๆก็อ่ะไม่อยากทานละเด็กๆ เพราะฉะนั้น ผักก็จะหมดก่อนตลอด อ่า ก็เติมน้ำนิดนึงนะคะถ้ามันแห้งเราก็เลี้ยงน้ำไว้ อ่า
น้ำซุปนั่น
อืม อืม
สามลูกก็เยอะเลย
อ่าเยอะแยะเนี่ยสามลูก เต็มกระทะเลย <coughs> อันนี้เนาะ ผัดเราผัดไปเนี่ยมะระถ้ามะระสุกอ่าเราจะดูไงมะระสุก อ่าตัวเขาก็จะนิ่มๆเนาะแล้วก็สีก็จะออกเขียวใสๆขาวใสๆเนาะ ตอนนี้มันก็ขุ่นๆอ่าเราก็ผัดจนเห็นมะระใสแล้วก็ อ่อนนิ่มละนี่แล้วก็สุกได้แล้วก็ทานได้เนาะ เกิน
แม่กูพอพอ
อืม เนี่ยเราเติมน้ำนิดเดียวแต่น้ำก็เริ่มออกเยอะละ เนี่ยเราก็อบไว้นิดนึง เนาะ เราก็อบ เนี่ยให้มันเดือดน้ำน้ำที่ออกมาเนี่ยเดือดนิดนึง มันจะเป็นการอ่อมเอออ่อมมันไว้นิดนึง แล้วก็จะสุก มะระหวานนี่ต้องผัดนานหน่อยเนาะ เราก็ต้องให้เขาสุกนิ่มๆจริงๆ ไม่งั้นก็ ถ้าเราทานเนี่ยมันจะแข็งแล้วมันก็จะมีอ่าได้กลิ่นกลิ่นมะระ บางทีบางคนเขาอาจจะไม่ชอบ เนี่ยเราก็ต้องเอาให้สุกจริงๆ อ่าสุดขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ ใส่น้ำมันหอย อืม อืม นี่ใส่สามอย่างนี้ก็โอเคแล้วเนาะ เป็นน้ำมันหอยยี่ห้อนี้ก็จะอืมออกหวานนิดหน่อย ก็จะพอดีเราปรุงเสร็จแล้วก็จะพอดีละ แต่ถ้าใคร ติดใจ ผงปรุงรสหรืออะไรก็ใส่ได้นะแต่ก็ พยายามอย่าใส่มากแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าใส่มากเพราะเราเติมเครื่องปรุงไปแล้วมาใส่ทีหลังมากๆมันก็จะออก จะทำให้มีรสเค็มเพราะว่าผงปรุงรสส่วนใหญ่เขาก็จะมีรสเค็มเป็นหลักนะคะอ่าเรียบร้อยแล้ว อืม นี่สวยงามน่าทาน หอมฉุยฟันฉุยเลยหอมมากกลิ่นหอม นี่ง่ายๆเนาะเมนูเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี นี่อาหารเหนือครัวยายนอม ทำทุกอย่างเราทานทุกอย่างบ้านเราทานแบบไหนเราก็ทำให้ดูแบบนั้นนะคะก็ลองลองไปทำกันดูเนาะอ่าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนอมด้วยนะคะ
อืม นั่นคืออะไรครับ